บรรยากาศชั้น2ในร้านเจ๊เล้งนะคะ ก็จะเป็นของขายขนมนะคะ เป็นร้านขนม เราไปดูราคานะคะ ค่ะ
จับได้ก็จับได้ขนม คุณก็จับได้เงิน
คูปองได้กับเขา
ก็ดึงได้
ดวงเนาะ อันนี้ก็เป็น สมาชิก120 บาท
น่าจะขายแบบ ครึ่ง
ต้องหาคนหา
ชั้นนี้จะเป็นชั้นขนมนะคะ ชั้น2นะคะ เราจะดูเป็นชั้นๆไป พาเที่ยวร้านเจ๊เล้ง ซื้อ2แถม1จากขนมนะคะ 70 บาท น่าทานอยู่นะคะ
แล้วก็
ซื้อ1แถม1 31 บาทนะคะ ถูกอยู่จ้ะเขามัดไว้เลยนะคะ มัดไว้เลย ซื้อ2แถม1เราอยู่ชั้น2นะคะ เป็นร้านขนม
สมาชิกแล้วครับ
094
094
365 5989.
มีทางเดินลงถ้าไม่ขึ้นลิฟต์นะคะ <laughs> สวัสดีจ้ะ
ชิมก่อนนะ
ค่ะอันนี้ขายข้าวโอ๊ตเหรอคะ
เป็นน้ำมะพร้าวค่ะ
นมโอ๊ต
ใช่
โอ้น่าทานจังล่ะ
อันนี้ชิมก่อนได้ไหมอันนี้ก็ชิม
<laughs> มีให้ชิมนะคะ <laughs> น้องเขาให้ชิม
นี่เป็นน้ำมะพร้าว
น้ำนมโอ๊ต
อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่ามันเป็นแบรนด์เดียวกัน
อ๋อเป็นแบรนด์เดียวกัน
ใช่จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็นกระป๋องละ12 บาท
อ๋อเป็นน้ำมะพร้าวได้กลิ่นมะพร้าวอยู่ค่ะอร่อยอยู่ค่ะ อืม อ๋อเป็นน้ำนะคะเป็นน้ำมะพร้าว
ดูก่อนได้ ชิมได้นะคะมีน้ำมะพร้าวชิม โทษนะคะ เหลือ59 บาทโทษค่ะ เหลือ59 บาท นี่เป็นน้ำมะพร้าวชิมไหม
อ๋อเรียกเขาต้องทำไมบ้างเรียก ต้องเจาะจงนะ
ขนมตัวไหนขายดีคะภายในร้าน
ก็มีพวกอะไรจัดรายการนะครับลูกค้า
จัดรายการขายดีทุกตัวนะคะ
ครับ
ร้านก็ลึกแล้วก็ยาวนะคะ
ท่านเจ้าของรถนะครับยาริสนะครับโตโยต้ายาริสนะครับ5450นะครับ ไปที่รถด่วนนะครับ ตอนนี้รถท่านเกิดอุบัติเหตุนะครับ โตโยต้ายาริสนะครับ5450นะครับ
สาหร่ายจากนี้
ตอนนี้ไปที่รถด่วนนะครับ รถท่านเกิดอุบัติเหตุนะครับ
45 บาท เราจะเดินตรงไม่มีเสียงเพลงค่ะ <laughs> เราจะเดินลงกันแล้วนะคะ ตามทางเดินก็มีขายของหมดนะคะ ใช้ประโยชน์ทุก อย่างเลยในร้านของเจ๊เล้งนะคะ ก็ลงบันไดเราไม่ลงลิฟต์ค่ะ เราจะขึ้นชั้น3อยู่ว่าชั้น3เป็นอะไร แต่เราก็ไปตั้งหลักก่อน นี่ค่ะทางเดินก็จะมีของขายวางนะคะ สารพัด ใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ทุก ฟังก์ชันนะคะ อ๋อที่เราขึ้นไปน่ะมันเป็นชั้น 3อันนี้ชั้น2
ไม่ใช่ อันนี้ชันลอยค่ะ
ชั้นลอยเหรอคะอ๋อค่ะ
ชั้นสองขึ้นไปครับ
ชั้น2ขึ้นไปอีก <laughs> ชั้นลอยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
3 แถม 1นะคะ
จะเป็นร้านขายเครื่องดื่มนะคะ3แถม1เหมือนกันนะคะ
ไม่เราไม่แถมเราไม่แถม
เหล้าไม่แถม <laughs> เหล้าไม่แถมจ้า เราดูเหล้าก่อนว่ามีอะไรบ้าง
เขาไม่ให้ถ่ายนะพี่นะ
เขาห้าม เขาไม่ให้ถ่าย
ถ่ายไม่ได้พี่ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวเขา
ขออภัยค่ะ เราเดินลงไปอีกนะคะ มีร้านค้าทุกร้าน เราลงมาแล้วค่ะ
คือมันเป็นร้านสามารถล้างเครื่องสำอางได้ไม่หมดตัวก็คือมันจะเกลี้ยงละเอียดก็คือเราจะต้องเช็ดโทนเนอร์ คือมันมีมอยเจอไรเซอร์เพื่อให้ความชุ่มชื้นหนึ่งผิวผู้ใหญ่จะเสริมคอลลาเจนสองจะมีริ้วรอยสามจะมีรูขุมขน ตัวนี้มันจะช่วยกระชับพวกเรื่องรูขุมขนแล้วก็ฟื้นฟูและทำให้หน้าไม่แห้งล้างหน้าเสร็จเช็ดตัวนี้
ใช้เช็ด
เช็ดค่ะเช็ดเช็ดใช่เช็ดเสร็จจะมีเช็ด
สำลีเหรอ ใช้สำลีเช็ด
ใช่
แล้วถึงจะใช้ไอ้
ใช้ตามด้วยครีมบำรุง
แต่นี่ใช้ได้ทั้งเด็ก
ดีทั้งในเลย ชุดหนึ่งเนาะ น้องอะไรจะหาให้อีก600คูณ3 1,800หาร10ปกติแล้ว50หลังจากไม่ถ้าหมดโปรนะไม่ได้ราคาแล้ว
เป็นโซนเครื่องสำอางนะคะ ว้าวเยอะมากไม่รู้จะดูตรงไหนดี ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ